สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชวนทำทาร์ตผลไม้สดกันนะคะ นี่เรามีแป้งทาร์ตนะคะ แป้งทาร์ตตัวนี้คือเราเคยใช้ทำบราวนี่กันนะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำทาร์ตผลไม้สดนะคะ เป็นครีมโยเกิร์ตนะคะ ก็คือทำได้ง่ายๆนะคะ ทุกคนทำได้เลยนะคะ มาดูวิธีทำกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็คือมีเครื่องปรุงแค่สองอย่างนะ ง่ายมากตัวนี้นะคะ หน้าครีมโยเกิร์ตเนี่ย ก็คือใช้โยเกิร์ต รสหวานนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เติมน้ำตาลนะหรือใครจะเป็นกรีกโยเกิร์ตก็ได้ หรือรสธรรมชาติก็ได้นะคะ แต่ต้องเติมยาหวานนะคะ แต่วันนี้เราใช้แบบ รส original ทั่วๆไปอะค่ะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ด้วยน้ำมะนาวนะ นี้มะนาวสดนะคะ เราคั้นเอาไว้นะ ก็ จะเติมลงไปนะคะ ในตัวโยเกิร์ตนะ แล้วก็เราจะแต่งสีนิดนึงนะคะพอดีเรามีผงทับทิมเนาะ อันนี้เป็นผงทับทิมนะคะ เราก็ใส่ไปนิดนึง เห็นไหม สีจะน่ารักมากเลย นี่เดี๋ยวปิดฝานิดนึงนะคะ ป้องกันการหก นี่เราก็จะตีเลยนะคะ สีเขาจะออกชมพูนิดๆ นี่นะคะ ความเปรี้ยวนี้เราก็เติมได้ตามชอบเลยนะคะ นี่สีออกชมพูอ่อนๆนะคะ ก็คือได้ คุณค่าอาหารจากตัวทับทิมด้วยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วนี่ตั้งไว้ น่ารักเนอะน้องน่ารักมากเลย อ่ะ ผลไม้สดที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเอาง่ายๆเลยนะ นี่เรามีองุ่นนะคะ เราก็ผ่าออกนะคะ แล้วก็มีกล้วยหอมนะ มีแอปเปิลเขียวค่ะ มีส้มนะคะ ใครจะใช้ส้มเชื่อมก็ได้นะคะ หรือว่าส้มที่ไว้ทำ เค้กส้มก็ได้นะ แต่นี่ใช้ส้มสดนะ เพราะสดชื่นนะคะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ อันนี้บลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ ก็มาเริ่มแต่งหน้าเลยนะ แรกนะคะ เราก็ นี่ ตักครีมโยเกิร์ตลงไปค่ะ เริ่มแต่งหน้าผลไม้ ตามที่เราชอบนะคะ อันนี้กล้วยชิ้นใหญ่มาก ขอใช้มือนะคะ อันนี้ล้างมือแล้วนะ อันนี้ บลูเบอร์รี่ นี่ค่ะ กล้วยชิ้นใหญ่ เราขอแบ่งกล้วยนิดนึง ใส่ผลไม้ตามชอบนะคะ ถ้าผลไม้ชิ้นใหญ่เราก็ตัดให้เล็กลง อันนี้เราอยากได้องุ่นชิ้นใหญ่ๆ น้องกล้วยนะคะ ตัดให้เล็กลงนี่ อ่า ก็ใส่บลูเบอร์รี่ลงไป นี้เราก็แต่งตามชอบได้เลยนะคะ จะใส่แต่บลูเบอร์รี่ก็ได้นะ ส้ม แอปเปิ้ล นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็ได้นะคะ อันนี้เราสามารถแต่งตามที่เราชอบได้เลย กล้วยชิ้นใหญ่ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึง องุ่น ส้ม นี่ ก็ทำจนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้อยากได้กล้วยชิ้นใหญ่ๆ องุ่นนะคะ ส้มนิดนึง ก็เสร็จแล้วนะคะ ทาร์ตผลไม้สดนะคะ ก็แต่งแบบที่เราชอบเลยนะคะ นี้ง่ายๆนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะ อันนี้ทำคือต้องทาน ทันทีนะคะ เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าตัวแป้งหัวจะนิ่มลงไปนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตก็ทำให้แป้งนิ่มนะคะ แล้วก็ต้องทานสดใหม่เท่านั้นนะคะ